สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบ แอมป์ เอฟ ซี นะครับ นี้ขับรถมาให้ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างครับ คือ เอฟ ซี เขาประกอบไปแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวนะครับ เข้าไปดูอ่าตอนที่ เอฟ ซี เอาของมาให้ที่บ้านนิดนึงนะครับ ว่า เอฟ ซี เขาเอามาให้จริงๆนะครับ
ยกป้ายอีกหน่อยหนักกระตายไป
มาจากไหนครับเนี่ย
ของสามครับ
ของสาม เดี๋ยวไปวางข้างในเลยครับ ผมแอบถ่ายคลิปแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปลงคลิป
ไปไหน
<laughs> นี่แหละวางวางกับเพื่อนนี่แหละ ผมผมยังทำตัวนี้ไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรพี่
กำลัง
ไม่ไม่รีบเท่าไหร่
ไอ้นี่อยู่ เป็นไรครับตัวนี้
อืม การแรกนะ
อ๋อ สวยเลย
อันเนี้ยเออมันมี บอร์ดไดอะ มีบอร์ดไดตัวหนึ่งไอที ที่ยามเสีย
อ่า อันนี้พี่พี่ซื้อไว้นานแล้วยังครับ
ประมาณเดือนที่แล้ว
เอาทำไมไม่ประกอบเองอ่ะ
ผมประกอบไปแล้ว มัน
ลองลองไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาลองไปหมดแล้วทำไมยังเป็นชิ้นอยู่ หรือว่ายังไม่เข้าที่เข้าทาง
ผมแยกออก
อ๋อ
แยกออกมา
อ๋อประกอบจากข้างนอกก่อน ลองก่อนหรือยังไง
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมไม่ทำให้สำเร็จ คลิปก็ทำไว้ให้ดูตั้งเยอะแยะ
มันทีเนี้ยมันมีฝั่งหนึ่งนะพี่มันช็อตนะ
นะ
ไอเนี้ยมันเสียผมเลยซื้อมาให้
ได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไล่ดูให้
โอ้หม้อแปลงมันเลย
อ่าอันนี้ของน่าจะเป็นของ จี เอ็ม ทั้งทั้งทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
ทั้งหมดเลย
เนี่ยดูจากอุปกรณ์เนี่ยเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
สั่งมาหมดเลย
ของ จี เอ็มทั้งหมดเลย ถอดเป็นไรถอดใจอ่ะ
มันไม่ค่อยมีเวลาทำพี่ด้วย
แต่ว่าต้องต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างแท่นี้ผมก็ไม่มีเวลา อย่างเมื่อวันอาทิตย์วันอาทิตย์ผมก็ไปอะไรนะ ไปอ่าเรียนแล้วก็เอาเอาไอ้แท่นนั้นไปไปทำโครงงานส่ง แล้วก็เมื่อวันจันทร์ก็ไปต่อใบขับขี่
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็มานั่งทำตัวนี้ได้หน่อยนึง
เอาแท่นไหนไปแท่นไม้
มาไปส่งเรียบร้อยแล้ว
ส่งแล้วเหรอ
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
พี่
โอเค ไม่รีบนะ เพราะว่าผมใช้เวลาว่างทำว่าผมตื่นตั้งแต่ตีสามนะลุง
ไม่รีบ
อืม
ผมตื่นตีสามกลับมาก็ประมาณสิบสิบเอ็ดโมงก็มีเวลาทำนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเพราะว่าผมก็ต้องนอนพักแล้วก็ตื่นมาอย่างตอนเย็นเนี่ยผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะเนี่ยแล้วผมก็มาเก็บตัวนี้ผมรู้ว่าพี่จะมาพี่บอกจะมาสี่โมงผมรีบตื่นก่อนแล้วก็รีบมานั่งรอ
พอดีผมไปทำธุระรังสิตพอดี
อืม
ทำได้มา ไม่รู้อันนี้มันเสียด้วยหรือเปล่านะ
ไอ้ป้องกันลำโพงเนี่ยเหรอ
ใช่
พี่ทำช็อตหรือว่าไง
ไม่ไม่มันมันช็อตแค่ตัวนี้
แต่ตอนนี้ไม่ทำงานหรือว่าไง
ไม่แน่ใจ
นะโอเคเดี๋ยวผมไม่นี่ให้
นะ
ก็ ประกอบให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ คิดสตางค่าประกอบอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว เอฟ ซี เขาให้ผม หาสายไฟให้ อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างสายไฟเนี่ยผมก็สั่งมาให้แล้วนะอย่างเงี้ย ใช้เป็นเบอร์ สองจุดห้า เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ Y ชุดใหญ่ แล้วก็ เอฟ ซี เขามีสายไฟเล็กมาเลยครับเดี๋ยวอันนี้มา อ่ามาเดินเป็นไฟชุดเล็กนะครับแล้วก็ อ่าดีเลยครับนี่ เอฟ ซี ให้ตะกั่วมาด้วยนะครับดีเลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี เขาให้ผม capacitor นะครับอีกสองลูกครับให้เต็มช่องเลยครับตอนนี้ผมสั่งไปแล้วนะครับแต่ว่าของยังไม่มานะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว เอฟ ซี เขาทำ ช็อตทำมาเป็นบางอย่างนะเดี๋ยวผมจะมา test บอร์ดได้ก่อนเลยนะเริ่มแรก ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวเรามาทดสอบอ่าตัวนี้ก่อนนะครับ ว่า เอฟ ซี ก็อ่า บัตรคีย์มาแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่าเดี๋ยวทดลองดูนะครับว่าใช้ได้ไหมครับนี่นะครับไฟบวกนะครับผมใช้เป็นไฟ หม้อแปลงยี่สิบสี่นะบิดแล้วได้สามสี่นะผมเอาไฟสามสี่มาลองนะครับ ครับในบวกนะนี่ใช้หนีบแบบนี้นะแล้วก็เอามา เข้า บวก วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี แล้วมาทบทวนความจำเลยนะครับเดี๋ยวใครที่ใช้บอร์ดของร้าน จี เอ็ม นะ รูปแบบการวางตรงเนี้ยเขาจะไม่เหมือนของร้าน แอมเฟส นะครับแต่ละร้านเขาจะออกแบบวงจรมาเหมือนกันก็จริงนะครับแต่ว่าการที่เขาจะมาวายสายออกเนี่ยพยายามอย่าไปดูตามคลิปที่ผมไอ้นี่นะครับดูดูสัญลักษณ์เอานะครับเพราะว่าแต่ละร้านเขาจะสลับขากันไว้นะครับถ้าไปต่อแบบตามขาเนี่ยอาจจะมีการไหม้นะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าผมผมเสียบ V ตรงไหนอะไรตรงไหนต้องต้องอ่านเอานะครับ อย่าอย่าไปเสียบว่าสมมติผมบอกว่า V ตรงนี้อย่าไปเสียบตรงนี้นะครับต้องดูก่อน V ของบอร์ดไดตัวนี้ก็อาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ นี่นะครับแล้วแต่เขาจะออกแบบมานะครับเพราะว่าเขา มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับเขาออกแบบมาไม่ให้ไม่ให้วงจรเขาไปแบบ แบบยังไงครับไปให้เหมือนของเจ้าอื่นเลยนะครับแต่ละเจ้าเขาจะออกแบบมา วงจรตัวเดียวกันแต่เขาจะออกลายแผ่นปริ้นมาตั้งหากของเขานะครับเขาจะไล่วงจรมาไม่ให้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ให้โดนลิขสิทธิ์นะครับนี่นะอันนี้บวกก็มาเข้าบวกนะ อ่าเข้าบวกนะอันนี้ผมใช้หนีบเอานะเนี่ยเวลา เวลาหนีบมันจะมาโดนพอดีนะเนี่ยอันนี้บวก ต่อไปก็เป็นไฟลบนะ ไฟลบ ไฟลบก็มาเข้า V อ่าลบ วี ซี ซี นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะทำสัญลักษณ์อะไรมานะครับ นี่นะครับ แต่ละบอร์ดก็จะไม่เหมือนกันแต่หลักการก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะออกแบบวงจรไปในอีกแนวหนึ่งนั่นเองนะครับ ขาก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็ท่านท่านใดที่ทำ บอร์ด จี เอ็ม ก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าบอร์ดของร้าน จี เอ็ม ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ อ่าอันนี้กาวนะ กาวมาจากตรงกลางนะเนี่ย กาวก็มาเข้าตรงนี้ อันนี้ผมจะทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าจะทำให้ละเอียดยิบเลยนะครับจะได้ทำตามกันได้นะครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ยหนีบตรงหมดนะ อ่า ต่อไปก็อันนี้เรายังไม่ได้ผ่าน ที อาร์ นะเราจะลองบอร์ดไดเฉยๆ จริงบอร์ดบอร์ดไดลักษณะเนี้ย มันใช้ ที อาร์ เบอร์เล็กขับอ่ะมันจะดังไม่แรงนะครับมันจะดังเบาๆเอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีนึง อ่าต่อไปก็ เอส พี เค นะครับ เอส พี เค เนี่ยไปออกลำโพงนะ ออกลำโพง อ่าเอาสีเหลืองแล้วกัน อ่า เอส พี เค ไปออกลำโพง ลำโพงฝั่งบวก นี่นะ ลำโพงอยู่นี่นะครับ อ่าลอง จริงๆฝั่งบวกฝั่งลบได้หมดนะครับผมลองต่อแล้วมันก็ดังนะครับ แต่เขากำหนดมาให้เป็นบวก นะครับเราก็ต่อฝั่งบวกไปนะครับ ส่วนข้างนี้ ก็เอามาต่อกาวนะครับ กาว นี่นะ กาวเนี่ยผมคว้านสายไว้ตรงกลางนะ เดี๋ยวผมจะใช้นี่เอา ก็สำหรับมือใหม่นะดูดูดูตามนี้นะ อ่าพอดีผมไม่ได้บัตรกีถ้าบัตรกีดูตามสายมันจะง่ายไงแต่อันนี้ผมใช้หนีบเอาไงไม่ได้บัตรกีนะอย่าอย่างงนะลบลบ วี ดี ซี ลบก็มาใส่ลบนะครับ วี ดี ซี ลบมาใส่ลบ เนี่ย G เอ็น ดี นี่คือกาวก็เอามาใส่กาวที่ภาคจ่ายไฟนะ วี ดี ซี บวกนี่ก็เอามาใส่ V บวกนี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ เอส พี เค นี่คือสัญญาณออกไปหาลำโพงเลย อ่านี่ครับ ลบก็คาร์ด เอ บี เขาจะเอาลบจากกาวโดยตรงนะก็มาเข้ากาวเลยนะครับ นี่นะ อ่า ก็สัญญาณขาขาเข้านะเอาใช้โทรศัพท์นะครับ นี่นะ ก็มาต่อเนี่ยครับ อันนี้ใช้หนีบเอานะเนี่ยมาตรงกับอยู่ข้างล่างเลยนะมาหนีบโดนกับไอตัวบัตรกีพอดี โอเค เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนนะครับเดี๋ยวไฟเนี้ยติดนะ อ่าเพลงเปิดไว้อยู่เมื่อกี้นี้ อ่านี่นะครับ นี่ครับเขามีแรงเท่านี้นะครับ มีบางท่านนะครับ เอาบอร์ดไดไปทดสอบแบบผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าพี่ทำไมเสียงมันแหบเสียงมันแหบนะครับ คือ ที อาร์ ที่เขาเอามาขับเนี่ย มันเป็น ที อาร์ เบอร์เล็กนะครับ มันกำลังมันมีอยู่แค่แอมเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูในนั้นนะมันรับแค่ไฟสูงเฉยๆนะครับ แต่มันมีกำลังแค่แอมเดียว ถ้าถ้าผมไปลองแบบนี้นะครับ ให้ร้านแอมเฟสเขาดูในแอมเฟสร้านแอมเฟสเขาจะว่าผมเลยครับ ลองแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ แต่เผอิญผมเอามาลองให้ให้ในดูในคลิปไง นี่ครับ ร้านแอมเฟสเนี่ยเขาจะให้ลองเปิดแล้วก็เอานิ้วแตะแตะแตะแล้วเข็มขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าห้องผมจะทดลองให้มีเสียงเลยอย่างถ้าเป็นร้านแอมเฟสเขาจะกลัวไดตัวนี้เขาพังนะครับ ถ้าไปลองแบบนี้ถ้าเปิดนานๆแล้วตัวไดตัวคู่บนนี่มันจะร้อน แต่ไม่เป็นไรครับเราเปิดนิดเดียวไม่พังครับผมก็ลองเปิดนานก็ไม่พังครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะร้อนแต่มันไม่ร้อนมากนะครับ เป็นบางบางรุ่นก็จะร้อนมาก อ่านี่นะครับ ดังเท่านี้แหละครับ เพราะว่ายังไม่มี ที อาร์ นะครับ ดังเท่านี้แหละ ถือว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองใส่ อ่าไดคู่บนก่อนครับว่าจะใช้ได้ไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ถาม FC นะครับว่าไดตัวนี้เป็นอะไร แต่ FC เขาว่ามันพังนะครับ ก็เลยซื้อตัวใหม่มาให้นะ อันนี้ผมขันเข้าไปในเซ้งแล้วนะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ FC คงไม่มีตัวดูดตะกั่วแน่นอนเลยครับเนี่ย ดึงลักษณะนี้ อ่า อะไรนะ แผ่นปริ้นมันขาดนะครับ ต้องจริงๆไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่าต้องค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ อ่า อะไรนะ หัวแรงต้องร้อนนะครับ คือ แผ่นปริ้นไม่มีแล้วครับ แต่เราต้องลากตะกั่วมาให้โดนนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเดิม อ่า น่าจะได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวลองเสียงก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขานะครับ ก็อันนี้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมตัดภาพเลยนะ ก็ต่อไฟเข้าเลยนะครับ ลบกาวบวก เอส พี เค นะครับ แล้วก็สัญญาณ Input นะครับ ใช้โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะ ไฟยังจะติดนะ อ่า อ่า ดังแล้วนะครับ โอเคครับ เสียงก็มีเท่านี้นะครับ เนี่ยผมเร่งก็ไม่ดังละ เนี่ยมันจะออกแหบๆแล้วเห็นไหมครับ คือไดอ่าเขามีหน้าที่ไปขับ ที อาร์ หนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาแค่ขับเอาสัญญาณไปผ่านอ่า อาร์ บี เข้าขา B ไปเดี๋ยวเขาจะขยายเองกับที่ตัว ที อาร์ ครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวขับเฉยๆนะครับ อย่าอย่าอย่าไปคิดเอาอะไรกับไดให้มันขับแรงมากกว่านี้ครับ มันมัน ไดตัวมันเล็กนะครับ มันมันอยู่ที่ที่เบอร์เบอร์ไดด้วยว่าเขามีกำลังเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าดังนะถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ก็โอเคครับ เอฟ ซี ว่าป้องกันลำโพงเสียนะครับ เดี๋ยวลองมา test ป้องกันลำโพงก่อนครับว่า ดูจากลายวงจรแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เห็นไหม ไฟ สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะ เพราะว่ามี bridge ไดโอดอยู่นี่นะครับ rectify อยู่นี่ อันนี้เป็นแค่ของพัดลมนะ เนี่ยตัวนี้กับอ่าเนี่ยออกมาในสายพัดลมนะครับ แฟนนี่นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ พัดลมบวกลบออกนี่นะครับ เข้า เอ ซี นะครับ ส่วนอ่าเข้าไปป้องกันลำโพงนะ ก็มาเข้านี่ครับ สิบสองถึงสิบแปด เอ ซี นะครับ เพราะมันมี rectify ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปผ่านแบบไอ้นี่มาแล้วนะ เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องผ่านตัวเล็กนี่มาแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไฟหลักจากหม้อแปลงมาต่อได้เลย เพราะว่าเขามีบิตอยู่นี่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวมันจะซับซ้อนกันนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมมาเอาจากนี่เลยนะ เนี่ยสิบสอง สิบสองนี่ไปจากนี่เลยนะ อ่าสิบสองตรงนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์นะครับ สายศูนย์ นี่นะผมเอาสีเขียวกับผมถนัดเอาสายกาวสายศูนย์เป็นสีเขียวนะครับ หนีบเอาตรงศูนย์ อ่า นี่นะครับ ออกจากหม้อแปลงนะ ไม่ได้ผ่าน rectify อ่า ตัวนี้นะครับ เอาออกจากหม้อแปลงเป็น เอ ซี เลย อ่า เห็นไหมเนี่ย ก็เดี๋ยว เอ ซี นี่มันมันสลับได้นะ มันสลับสายซ้ายขวาได้ เดี๋ยวเรา อ่า อย่างนี้ก็แล้วกัน จะโดนกันไหมเนี่ย อ่า ไม่น่าโดนกันนะเนี่ยเดี๋ยว ดูกว้างๆหน่อยจะได้เห็นไฟติด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะ ติดแล้วนะครับ เสียงดีเลย์ดีดนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวใกล้นะ เดี๋ยวปิดก่อนนะ ปึ๊บ นะครับ ตัดไปละ เดี๋ยวเปิด อ่า แต่ว่าไม่รู้ดีดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวลองลองแตะดูนะ อ่าขานี้ถึงกันแล้วนะครับ ดีเลย์น่าจะเสียหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ไม่ถึงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์นะ ปึ๊บอ่ามาครับเข็มลงนะ นี่เปิด ตึ๊บเข็มขึ้นนะ ตัวนี้ไม่ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้เสีย อ่าดีเลย์เสียหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมา ลองดูไฟพัดลมนะว่าออกไหม พัดลมก็ ออกเข้านี่นะครับ เอ ซี เข้าตรงนี้นะเดี๋ยวมาออกตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองมาวัดดูว่าออกออกสิบสองโวลต์ไหมครับ ไฟ ไฟสิบสองนะครับน่าจะออกประมาณสิบห้า สิบหกนะครับเดี๋ยวลองเปิดแล้วนะ ปึ๊บ อ๋อสิบหกนะครับไฟออกสิบหกอันนี้ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ดีเลย์มีปัญหาหนึ่งตัวนะครับ เสียนะครับ เนี่ย มีเสียงเลยนะครับ นี่ครับดีเลย์พังนะครับต้องเปลี่ยนดีเลย์นะตัวนี้ ก็ดีเลย์ที่สั่งไปมาแล้วนะครับ นี่นะอันนี้ของตัวที่เสียนะ เดี๋ยวผมเปิดอ่า ลองก่อนเลยนะ ปึ๊บ ขานี้นะครับ ขาใน นี่นะครับ ติดละ เดี๋ยวผมบัดกีเข้าไปเลยนะ ก็หลังจาก ใส่เข้าไปเสร็จนะครับลองเปิดนะครับ จะหน่วงเวลานิดนึง อ่าเด็ดแล้วนะครับเด็ดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นนะ ฝั่งนี้ขึ้นนะครับ นะอันอันที่เสียนะครับระดับนะ เปิดเปิด เปิดอ่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ถ้าของใครไม่ได้เป็นที่รีเลย์นะครับไม่ได้เป็นที่รีเลย์นะ อ่าให้ เดี๋ยวนะ ให้ดูที่อ่า ที อาร์ เบอร์ห้าห้าห้านะครับตัวนี้นะครับเนี่ย จริงๆผมมาลองใส่อีกรอบนึงตัวนี้ก็ไม่ดีดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะผมก็ลองมาไล่วงจรดูนะครับไฟมันมาถึงหมดแล้วนะครับแต่ว่าอ่ามันมีเสียอยู่ตัวหนึ่งผมก็เลยไปหามาใส่นะครับก็เลยติด นี่ครับ มันจะมีทุกตัวนะครับเนี่ยอย่างนี้มันก็มีนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีของข้างนี้ฝั่งนี้ของก็มีของข้างนี้นะครับ จะคุมข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าไม่ดีดก็เป็นที่ตัวนี้ด้วยนะครับลองเช็คดูด้วยนะครับ ก็หลังจากเช็คได้เช็คป้องกันลำโพงแล้วนะครับยังเหลือ capacitor นะครับยังไม่มานะครับเดี๋ยว คลิปนี้มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปยาวเกินที่ผมกำหนดแล้วนะครับผมจะให้คลิปไม่ให้เกินยี่สิบนาทีนะครับถึงจะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวอ่า อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาเช็ค อ่าที่ เอฟ ซี เขาประกอบมานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เพราะว่าจะลดขั้นตอนของที่ผมประกอบได้เยอะเลยตรงนี้ครับเดี๋ยวก็มา มาดูมาหาสายไฟหม้อแปลงแล้วก็มา มามาเช็คไฟดูอีกทีนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เขาก็ใส่สวิตช์อะไรมาครบหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่มี C นะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นงานละเอียดนะครับ อ่ามีสอง สาม สี่ อี พี หรือยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ